สวัสดีครับ David Found ครับ ผมรีวิว Forza 350 ไปแล้ว ชุดหนึ่ง คุณน่าจะได้ดูไปแล้ว แล้วมีคำถามเข้ามาเรื่องอุปกรณ์เสริมที่ผมติดตั้งรถของผม ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับผมคือเพิ่มอุปกรณ์บางอย่างนะฮะซึ่งมันมีคำถามว่าสิ่งที่ผมติดตั้งคืออะไรบ้าง ด้านข้างนี้ไม่ได้เป็นRPG 7 ครับ ไม่ได้เป็น RPG ไม่ได้เป็นอาวุธโทปกรณ์ครับ ไม่ได้เป็นปืน ไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้น คือเป็นกระบอก ซึ่งปกติแล้วช่างออกแบบและพวกสถาปนิกเขาใช้กันเก็บภาพ ม้วนเก็บภาพในนี้คือขายตามพวกเครื่องเขียนทั่วๆไปครับ แต่ผมซื้อที่ B2S ซึ่งผมซื้อกระบอกนี้ที่แบบขายแบบตัวใหญ่ที่สุดสำหรับใส่อุปกรณ์ถ่ายภาพของผม ผมเป็นช่างภาพ ผมเป็นนักข่าวครับ แล้วก็ลักษณะการใส่อุปกรณ์ ผมก็ใส่ในนี้ ซึ่งกระบอกตรงนี้สามารถยืดออกไปได้ไกลมาก ยืดออกไปนู่นเลยครับ เป็นตัวสามารถแบบว่ายืดตัวได้แล้วเก็บขาตั้งได้สบายๆ เก็บพวก monopod ด้วยขาตั้งเดียว แล้วอื่นๆ เช่นพวก boom pole สำหรับพวกไมโครโฟน shotgun ประมาณนี้อาจจะไม่คนอาจจะไม่รู้จักศัพท์นี้แต่คือเป็นอุปกรณ์ใช้กับการถ่ายทำครับ ซึ่งตอนนี้คือผมติดตั้งทั้งสองข้าง ตัวหนึ่งน่าจะ 400 กว่าบาทนะ ก็ผมเอาเทปตีนตุ๊กแกมายึดกับตัวที่วางขา แล้วก็ยึดตรงที่จับตรงนี้ ซึ่งผมจะอธิบายนิดนึงว่าที่จับตรงนี้มันถูกเปลี่ยนเพราะอะไร แล้วอื่นๆที่มันเกี่ยวข้อง กระเป๋ามันก็เป็นกระเป๋าติดด้านข้างสำหรับพวกเสื้อกันฝนเครื่องมือปะยาง แล้วก็มีตัวที่เรียกว่าที่สูบลม ซึ่งผมคิดว่ามีความจำเป็นมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งไปต่างจังหวัด แล้วก็ไม่มีที่ไม่มีอูไม่มีอูซ่อมรถ ไม่มีอูปะยางก็มันจะลำบากครับ ก็คือตอนนี้คือกระบอกกับพวกกระเป๋าที่มีอยู่เพิ่ม กล่องด้านหลังสุดก็คือเป็นเรียกว่า top box เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า top box เป็นของ Shad ครับ SH48 ซึ่ง 48 หมายความว่า 48 ลิตร ความจุของมัน ความจริงแล้วตัวนี้น่าจะใส่ หมวกกันน็อกที่เป็น full face และเป็นลักษณะเป็นเต็มหน้า แล้วของผมเป็นลักษณะเป็นเปิดคานขึ้นมาได้ เดี๋ยวให้ดูก็ได้มีภาพ insert ให้ดูครับ ก็สิ่งนั้นจริงๆแล้วspecification ของมันหรือว่าเขาบอกระบุว่าได้ใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ จริงๆแล้วถ้าเป็นลักษณะของผมไม่สามารถใส่ได้ ถ้าเป็นหมวกกันน็อกทั่วๆไปอ่ะ แล้วเป็น full face ทั่วๆไปน่าจะใส่ได้ แต่ผมก็ไม่มีของนั้น แต่ที่มีอยู่ ผมมี H2C ซึ่งผมมีรีวิว หมวกกันน็อกตัวนั้น แต่ไม่สามารถใส่ได้2ใบ ใส่ได้ใบเดียว แล้วใบหนึ่งที่เป็นใบเล็กกว่ายังได้อยู่ แต่ผมก็เอาเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์ผมเอาไว้ข้างใน เดี๋ยวให้ดูภาพมีภาพประกอบด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็คือโอเคกล่อง ของชาร์จ กระบอกใส่ พวกขาตั้งอุปกรณ์กล้อง กระเป๋านี้เก็บ เครื่องปะยางแล้วก็มีเสื้อกันฝน แล้วนอกจากนั้นคือตรงนี้คือเป็น ลักษณะการใส่มือถือมือถือก็อยู่ในนี้เดี๋ยวมีภาพประกอบอีกมือถืออยู่ในนี้ แล้วผมก็ชอบลักษณะแบบนี้เพราะว่าที่ขายกันทั่วๆไปเป็นลักษณะว่าสามารถไป ติดมือถือได้ แต่ ถ้าก็อยากจะชาร์จมือถือ จากระบบของรถนี้ USB-C หรือ USB ก็มันต้องเดินสายจากข้างใน ซึ่งเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยจะถนัดไม่ค่อย work ก็เลยผมคิดว่าลักษณะการใช้ตัวนี้ยี่ห้อ Ant อะไรสักอย่างผมไม่รู้ ผมซื้อตัวนี้ที่Mr. DIY อะไรสักอย่าง แต่ก็ใช้งานดีเพราะว่าตัวนี้ สามารถเอา power bank อยู่ข้างใน เราสามารถต่อสายโดยไม่ต้องผ่านระบบของตัวรถ แค่เอา power bank ไว้ในกระเป๋าตัวนี้เราเป็นผ้าที่แบบกันน้ำในระดับหนึ่ง อย่าคิดว่า ถ้าเป็นผ้าร่มผ้าใบเนี่ย กันน้ำ100%มัน ไม่ได้เลยครับ จากนั้นก็เป็นการใช้ที่วางเท้าเป็น plate อลูมิเนียมครับ ก็จริงๆแล้วถ้าแบบพูดถึงการเปลี่ยน เพื่อที่จะกันลื่น ก็จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ได้กันลื่นนะครับ ดูเท่ดูสวย แต่เดิมๆของรถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้ว มันเป็นยางแล้วมันกันลื่นได้ แต่ตัวนี้ ผมคิดว่า มันก็รู้สึกเท่กว่า <laughs> ดูสวยกว่า ดูแบบแข็งแรง ดูแบบโอเค ดูดี แล้วนอกจากนั้นคือเป็นการใส่พวกโครง การกระแทกด้านข้างนะครับ ตรงนี้คือเห็น Forza ตอนนี้มันติดตั้งกันเยอะ ตอนนี้คือเป็นโครง เป็นเหล็กกลม แล้วเป็นชุบมันถูกชุบมา ไม่รู้ชุบยังไงมาแต่คือชุบกันสนิม ก็ถามว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้ดีไหมผมก็ไม่รู้เพราะยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเหตุเกิดขึ้นที่รถมันล้มขอให้ไม่เป็นแล้วกัน แล้วก็ผมติดสปอตไลท์ที่ซื้อจาก Lazada ครับเป็นสำหรับพวกBMW GS 1200 cc แต่สปอตไลท์ทั่วๆไปก็ใช้งานได้นั้นนะ ติดตั้งเสร็จแล้วก็นี่ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,600 บาท 1,500 บาทประมาณนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็มี คำแนะนำนิดนึงการติดตั้งสปอตไลท์ เพราะว่าติดตั้งแรกๆปัญหาเกิดขึ้นคือว่า ช่างที่ติดตั้งให้ผม ติดตั้งโดย ต่อสายตรงจากแบตเตอรี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ ผมเจอปัญหาเกิดขึ้นที่ว่า ผมไปจอดรถในที่จอดรถที่หนึ่งที่ผมทิ้งไว้3 วัน แล้ว ผมไม่น่าจะโดนตัวสวิตช์ เพราะว่าผมก็เป็นคนสังเกตการอยู่แล้วเป็นคนแบบช่างสังเกต ไม่น่าจะโดนสวิตช์เปิดไฟสปอตไลท์ข้างหน้า แต่ผมกลับมาเห็นว่าสวิตช์สปอตไลท์มันเปิดอยู่เปิดค้างไว้ซึ่งกลับมาวันนั้นแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลยหมดแบบสนิทเลยแล้วผมไม่ได้เรียนรู้ก่อนที่จะเจอเหตุแบบนี้ว่า ถ้าแบตเตอรี่หมดเมื่อไหร่จะทำยังไงจะจัมป์ยังไงจะเอาสายจัมป์จากรถเก๋งอย่างไรจะทำยังไงจะเปิดเบาะยังไงผมก็ไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยได้โทรไปหา โทรไปที่ศูนย์ Honda ที่ผมซื้อมานะปิด ร้านปิดเพราะว่าผมประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วเขาปิด5 โมงเย็นไม่มีใครรับสายโทรศัพท์ ทำยังไงดีก็เลยโทรไปหา โจ้ที่อยู่ ลำลูกกาเป็นร้านถ้าอยากจะไปซ่อมแซมหรือทำอะไรกับรถของคุณก็ผมก็แนะนำนะโจ้ ที่อยู่ลำลูกกาขอบคุณมากครับโจ้ที่วันนั้นช่วยผมได้ครับ ก็เขาแนะนำว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดก็ต้องดึง พลาสติกนี้ออกมาที่ครอบตรงนี้ที่ปิดตรงนี้ดึงออกมา แล้วก็เอากุญแจของรถคันรถของเราสามารถปรับที่เป็นหกเหลี่ยม เข้าในนี้เปิดปุ๊บ เบาะเปิดได้เราสามารถไป เอาสายจัมป์ของรถเก๋ง ได้เพราะว่าเป็น 12 โวลต์เหมือนกันนะครับก็ใช้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือปัญหาอย่างหนึ่งของ Forza ที่ผมไม่ชอบคือ การเปิด ฝาปิด ไอ้ถังน้ำมันครับ คือ มันจะไม่เด้งแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดลำบากเวลา รำคาญเวลาอยู่ที่ปั๊มแล้วก็กดกดกดก็ไม่เปิด ก็เลยผมก็เอามาทำเป็น สายรัดตรงนี้หน่อยหนึ่งสามารถดึงเองได้ ก็มันช่วยได้เยอะ แล้วนอกจากนั้นมีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไร ผมไม่ได้เปลี่ยน พวกโช้คอัพพวก จานเบรกผมไม่ได้เปลี่ยนเลย ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นครับ ผมคิดว่าใช้ก่อนดีไหม ใช้ก่อนสักระยะหนึ่งสักปีหนึ่งก่อนกว่าจะไปใช้ทุนก็หลายหลายหมื่นนะครับเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่น ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ใครที่จะใช้ก็แล้วแต่เขา แต่ผมก็ถือว่ารถคันนี้ประกอบ โดย มืออาชีพวิศวะ ทำดีมากแล้ว ก็ผมวิ่งมาเกือบ22,000แล้ว ก็ผมรู้สึกสบายใจมาก แล้วก็ชอบมากเลยครับ เดี๋ยวมีภาพประกอบที่ผมพูดถึงนะฮะ อย่างนั้น มีคำถามอะไรเพิ่มเติมส่งโพสต์ใน YouTube ก็ได้นะครับ ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ อ๋อมีคำถามเข้ามาเรื่องไฟหน้า มีคนบอกว่าไฟหน้ามันไม่ค่อยจะสว่าง ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ผมคิดว่ารถคันนี้ ไฟหน้า มันสว่างกว่ารถเก๋งที่ผมเคยมี แล้วผมคิดว่าพอดีมาก โอเค ผมก็เพิ่มสปอตไลท์ก็ช่วยได้นะครับ ช่วยในระยะสั้นนิดนึงประมาณสัก ประมาณ 3-4 เมตร แต่ไฟของรถคันนี้ไฟที่เดิมๆของรถ ผมคิดว่าสว่างนะครับ สว่างมากๆ ก็เลย นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับอย่างงั้นขอบคุณมากที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็แชร์ไลค์แล้วแต่จะทำนะแล้วก็ subscribe ก็ได้ครับ แล้วก็บอกเพื่อนด้วยนะครับ อย่างงั้นขอให้เป็นเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ